ศิษย์น้อง
ข้ามองเห็นแล้ว
ครั้งนี้พวกเจ้าเสี่ยงเกินไปแล้วถ้าไม่ใช่เพราะถงซวงเห็นตำราเกี่ยวกับตลาดผีเล่มนั้นไม่ได้ตามไปช่วย
แต่ร่างกายของท่าน
ข้าดีขึ้นแล้วล่ะ ไม่เชื่อ ลองสัมผัสดู อุณหภูมิเหมือนกับคนปกติเลยใช่ไหม
ถึงเราจะไม่ได้จักจั่นเพลิงมาแต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันอยู่ในมือของใคร ขอเพียงมีจักจั่นเพลิงก็มีความหวังในการถอนพิษ ผู้ชันสูตรเฟิง ตาเท่าที่เราเจอในตลาดผีจะรู้จักเขาเหรอ
อ๋อ ข้าไม่รู้จักนะ
แล้วทำไมเขาถึงลงมือกับเราล่ะ
เขา
ส่วนใหญ่ล้วนเป็นคนหนีคดีที่โหดเหี้ยมอำมหิตต่างมีความคิดชั่วร้ายดังนั้นจะทำอะไรก็ไม่แปลก
อ๋อ ใช่แล้ว เข้ามาเพราะอยากได้ดวงตาข้างหนึ่งของท่าน คงไม่ใช่คนดี
ศิษย์น้อง
นางเสืออย่างเจ้า กล้าเอาดวงตาไปแลก
ถึงจะพูดเช่นนี้แต่เขาไม่ได้อยากได้ดวงตาของข้าจริงๆผู้ชันสูตรเฟิง เจ้าน่าจะนึกว่าไม่รู้จักเขาจริงๆเนี่ย
ข้าไม่รู้จักจริงๆ ตอนนั้นข้าเห็นในมือเขาซ่อนยาพิษเอาไว้จึงคิดเข้าไปห้าม แต่วรยุทธ์ข้าด้อยไม่สามารถหยุดได้ ดีที่พวกท่านมาทัน ไม่งั้นวันนี้ ความผิดข้าเอง ไม่ควรพาท่านไป
ข้ายืนกรานจะไปเอง จะไม่ผิด
คนที่ตลาดผีเจ้ารู้จักเหรอ
ไม่มีอะไรปิดบังท่านได้เลย
คนจากหุบเขาพิษใช่ไหม
เขาก็คือเหล่าโซ่ฉง อาจารย์อาข้า คนที่ฆ่าอาจารย์ข้า
เจ้าถึงทุ่มสุดชีวิต
เหล่าโซ่ฉงเกี่ยวข้องกับคดีของพวกเรา
หมายความว่าอย่างไร
ก่อนท่านจะหมดสติข้าอยากบอกท่านว่า คนที่ขายยาหลอนประสาทให้อนุเฟิงอาจจะเป็นเหล่าโซ่ฉง
แน่ใจเหรอ
ที่ข้ารู้ถึงการมีอยู่ของผลึกแดงเป็นเพราะว่าข้าจำได้แม่นว่ามันบันทึกเอาไว้ในตำราหยิน
ตำราหยินหยางเหรอ
ความรู้ทั้งชีวิตของอาจารย์ปู่ข้าถูกบันทึกเอาไว้ในนั้นก่อนสิ้นใจเขามอบมันให้อาจารย์ข้า
อืม
อาจารย์ เมื่อไหร่จะสอนตำราหยินหยาง
จุดนี้จะรู้สึกเจ็บเล็กน้อย จำได้หรือยัง
ที่เขาฆ่าอาจารย์ข้าก็เพื่อชิงตำราหยินหยางเล่มนั้น แต่อาจารย์ข้าได้มอบตำราหยินหยางเล่มนั้นให้ข้าเหล่าโซ่ฉงก็เลยทำไม่สำเร็จ
แสดงว่า ผลึกแดงเกี่ยวข้องกับหุบเขาพิษสินะ
ตอนที่พบผลึกแดงในศพของฮั่วจงเย่า ข้าก็สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับหุบเขาพิษแต่ขั้นตอนสกัดผลึกแดงมันซับซ้อนมากต้องเป็นยอดฝีมือระดับสูงเท่านั้นแม้แต่ข้าก็ยังสกัดไม่ได้ และในหุบเขาพิษตอนนี้มีเพียงเหล่าโซ่ฉงที่สามารถสกัดออกมาได้
เหล่าโช่ฉงก็อาจเกี่ยวข้องกับอสูรราตรี
คนชั่วช้าอย่างเหล่าโซ่ฉงสามารถทำเรื่องชั่วๆได้หมด น่าเสียดาย เมื่อคืนเขาหนีไปได้
ตราบใดที่เขายังอยู่ในเมืองหลวงพวกเราก็ยังมีโอกาส เรื่องตัวตนของเจ้า ไม่คิดจะบอกพวกเขาเหรอ
คนที่มาจากหุบเขาพิษ จะเป็นคนดีได้ยังไง
เจ้าก็เป็นคนดีนี่
ไม่ใช่ทุกคนที่คิดเหมือนท่านนะ ความไว้วางใจระหว่างคนเดิมก็สร้างขึ้นมายาก และก็พังลงได้ง่ายเช่นกัน ข้าไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิด
ในฐานะสหาย ข้าเคารพการตัดสินใจของเจ้าแต่ความจริงไม่อาจปิดบังได้ตลอดไปถ้าหากวันหนึ่ง พวกเขารู้ตัวตนของเจ้า อาจเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ก็ได้
ข้าจะลองคิดดูอีกแล้วกัน
ข้าตรวจสอบบัญชีแล้ว รายได้ที่คฤหาสน์กวางซ่าส่งให้จวนตระกูลฮั่วเริ่มตั้งแต่เมื่อ 23 ปีก่อน ตอนนั้นแม่ทัพฮั่วจงเย่าเพิ่งกลับมาจากผา หากจู่กวางซ่าเป็นทหารรับใช้จริง เขาก็คงไปผาชายทะเล ตอนนั้นก็เพิ่งกลับมา
เจ้าไม่เข้าใจเจตนาของฮั่วไต้หลง
ตอนเราสืบคดีที่จวนตระกูลฮั่วนางชักนำเราไปทางฮั่วฮูหยินกับหลี่เซียว แล้วยังจงใจทิ้งเบาะแสสำคัญขนาดนั้น เพียงเพื่อชาติกำเนิดของตัวเองจริงเหรอ
ไม่ว่าจะมีจุดประสงค์อะไรในเมื่อเกี่ยวข้องกับผาชายทะเลพวกเราก็ต้องสืบต่อไป
ข้าจะไปกับนาง ท่านอยู่ที่นี่รอข่าวจากพวกเรา นางรู้ตัวตนของท่าน ถ้าเกิดจะทำร้ายท่าน
ถึงนางอยากจะทำร้ายข้าข้าก็หลบไม่พ้นอยู่ดีสู้รับมือไปเลยดีกว่าบางทีพวกเราอาจหาช่องโหว่ของนางเจอ
หยุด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  หยุด พี่ใหญ่มือปราบจงข้าสอบถามมาแล้วชูกวางซ่าเคยเป็นทหารหลังจากนั้นก็ปลดประจำการไม่รู้ได้เงินมาจากไหนถึงเปิดกิจการคฤหาสน์กวางซ่านี้ได้หลายปีมานี้ชูกวางซ่ามุ่งสู่วิถีแห่งเต๋าปกติจะติดต่อกับนักพรตที่เขาชิงไถว่ากันว่าเขาอยากเป็นอมตะบำเพ็ญเพียรเป็นเซียน
เป็นอมตะเหรอ ดูเหมือนว่าเขาไม่ขาดอะไรแล้ว
ชูกวางซ่าเป็นแค่ทหารคนหนึ่งจู่ๆก็ได้เงินก้อนใหญ่มา เงินนี้น่าสงสัยที่มาต้องไม่ดีแน่
เป็นคนหรือผีเดี๋ยวก็รู้ ไปกันเถอะ
พี่ใหญ่ ไม่เอาหมวกไม้ไผ่สานมาด้วยเหรอ
ไม่เป็นไร ที่นี่ห่างจากเมืองหลวงมากไม่มีใครจำได้หรอก
แขกผู้มีเกียรติทั้งสองเชิญด้านในขอรับ
ทั้งวันแล้ววันนี้น่าจะเหนื่อย ค่อยๆขอรับคุณชาย เชิญด้านในเลยขอรับ ไปพักผ่อนด้านในเลยขอรับ
ไปนะเจอกันตั้งนานเจ้าดูสวย
เข้าไป
ขึ้นมากเลย
ชานิดนึง
ขอถามสายท่านนี้ วันนี้คฤหาสน์กวางซ่ามีงานมงคลอะไรเหรอ
เจ้าไม่รู้เหรอประมุขจัดงานเลี้ยงวันเกิดเชิญแขกเรือว่ากันว่านักพจน์จากเขาชิงไถสามารถปรุงยาอายุวัฒนะได้นะจึงตั้งใจนำมามอบให้แก่ท่านประมุข จากนั้นท่านประมุขก็จะกินยาอายุวัฒนะนี้ในงานเลี้ยงอ่ะพวกเราเนี่ยก็มาดูความครึกครื้น <laughs> ไม่พูดมากแล้วข้าขอเข้าไปก่อนนะ
ขอบคุณ
กลับคืนสู่วัยเยาว์เหรอ
พวกเราก็เข้าไปดูกันเถอะ
แขกผู้มีเกียรติเชิญด้านในขอรับ
ไม่ถามด้วยซ้ำว่าพวกเราเป็นใคร
ท่านประมุขสั่งว่าวันนี้ไม่ว่าใครก็ตามขอเพียงเข้าประตูนี้มาล้วนเป็นแขกผู้มีเกียรติ
ประมุขพวกเจ้าเนี่ยใจกว้างจริงๆไม่กลัวพวกเราจะหาข้ออ้างมาขอเงินอย่างนั้นเหรอ
ท่านพูดเล่นแล้วที่นี่คือคฤหาสน์กวางซ่า
มีเรือนใหญ่นับหมื่นพันหลัง คุ้มครองผู้ยากไร้ทั่วล่าชื่นบานประมุขผู้เจ้าช่างเป็นคนมีน้ำใจจริงๆบอกให้เจ้าอ่านตำราเยอะๆเป็นยังไงหน้าแตกแล้วสิ
ชิ
ทุกท่าน เชิญ
ไปไหนมาเนี่ย
อันนี้ไปวางไว้
นี่นะ ดูสิ เต็มหมดเลย
นั่นคือนักพรตน้อยจากเขาชิงไถที่นำยามาส่งให้ท่านประมุข
เขาไม่อยู่ร่วมงานเลี้ยงต่อเหรอ
นักพรตน่ะไม่เคยอยู่ในบ้านเป็นเวลานานเดี๋ยวจะแปดเปื้อนคนทั่วไปส่งผลต่อการบำเพ็ญ ทุกท่าน ตามข้ามาเถอะ
งานนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ
นี่คืออะไรเหรอ
นี่คือบันไดสวรรค์แท่นเมคา
สิพี่ ที่นี่มีอะไรแปลก
ระวังไว้ก่อนดีกว่า
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเชิญนั่งได้เชิญทานผลไม้เซียนบนโต๊ะได้ตามสบาย
นั่งเถอะ
ไหนๆก็มาแล้วดูความคลึกครื้นกันหน่อยสิ
นั่งก่อนเถอะ
คุณหนูหัว นั่งตรงนี้
ขอบคุณ
นี่ขอถั่วจานนึง
ทุกท่านเชิญทานให้อร่อย
ขอบคุณ
ท่านประมุขรู้สึกยังไงบ้าง
ช่างวิเศษเหลือเกิน <laughs> พวกเจ้าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่งั้นจะฆ่าพวกเจ้าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาพวกเจ้าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ประมุข
อะไรขึ้นเนี่ย
เป็นอะไรไปทำไมเหมือนถูกผีเข้าเลยล่ะ หรือว่ายานั่นจะไม่ออกฤทธิ์อย่างนั้นเหรอ
จะได้อย่างไร
ข้าเป็นเซียนแล้ว ข้าคืออมตะ จะทำอะไรข้าได้
เจ็ดทวารเขาเลือดออกแล้ว
จะทำอะไรข้าได้
อุ้ยโดดลงมาแล้ว
ดูนั่นดูนั่น
เป็นไรไหมเนี่ย
หน่วยมือปราบเทวดาถอยไป
ถอยไปถอยไปหน่วยมือปราบเทวดาถอยไปถอยไป
โดดลงมาเฉยเลย
โอ้ยน่ากลัวเหลือเกิน
ไม่หายใจ
ประมุข
ตายหรือเปล่า
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้เนี่ย
ตายหรือยัง
ไม่น่าเลย
เขา
เรื่องอะไรกันเนี่ย
กลัวจังเลย
ก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยเรื่องบ้าอะไร
อะไรเหรอคุณหนูหัว
วิธีการตายเขาเหมือนพ่อข้าเลย
ประมุขชู ประมุขชู
หน่วยมือปราบเทวดาโปรดให้ความร่วมมือ ทุกคนที่พักในคฤหาสน์ก่อนสืบคดีกระจ่างห้ามออกไปแม้แต่ก้าวเดียว
เฟิงชิงจัว เจ้ากับถงซวงรีบนำศพไปชันสูตร
ทำไงดี
สิน้องเราสามคนค้นคฤหาสน์ว่ามีเบาะแสใดบ้าง
ส่งมีดมาหน่อย จะไปไหนเนี่ย
คือข้าจะคอยเฝ้าระวังให้ไงเจ้าทำงานต่อไปอย่าสนใจข้า
กลัวเหรอ
ล้อเล่นอะไรเหรอข้าไม่กลัวสวรรค์นรก กลัวเขาเหรอ
ไม่กลัวก็มานี่ช่วยข้าสิ
ฮะ
ไม้แกะสลักงามแต่ใช้งานไม่ได้เจ้ายอมรับไหม
ยอมรับ
ได้ ไปเถอะ
เฮ้ย จะบ้า เรื่องนี้อย่าบอกพวกเขานะ
นี่จะจับข้ากลับไปเลย เอาสิ ข้าจะไปกับพวกเจ้าสักครั้งนะอยากเห็นนักว่าหน่วยมือปราบเทวดาจะทำอย่างไรกลับดำเป็นขาวใส่ร้ายคนดีไหม
นักพรตผู้เฒ่า ท่านอย่าโกรธเลย เราไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้น นั่งก่อนเถอะ ชูกวางซ่ากินยาเข้าไปแล้วตายทันที เรื่องนี้มีผลกระทบมาก ข้าว่านักพรตผู้เฒ่าก็ไม่อยากให้คนนอกลือผิดๆว่าสาเหตุการตายประมุขชู เกี่ยวข้องกับยาเขาชิงไถใช่ไหม
สิ่งที่แต่เท้ากล่าวก็มีเหตุผลอยู่บ้าง แต่ว่าตำรับยาไม่อาจมอบให้ผู้เจ้าได้
นักพรตผู้เฒ่าท่าน
มือปราบจง นักพรตผู้เฒ่า
แต่ว่าในมือของข้ามียาเสียอยู่2-3 เม็ด
ยาเสียเหรอ
ใช่แล้วผู้เจ้าอาจไม่รู้นะที่จริงขั้นตอนปรุงยาเม็ดนี้ไม่ได้ราบรื่นทุกครั้งหรอกนะหากว่าอุณหภูมิไฟอากาศสัดส่วนของส่วนผสมปรุงยาผิดพลาดเพียงเล็กน้อยจะส่งผลต่อประสิทธิภาพของยา ยาอายุวัฒนะที่คุณภาพต่ำไปจะเป็นยาเสีย วาสนาเรากับประมุขชูลึกซึ้งเพียงนี้จะมอบยาเสียเหล่านั้นให้เขาได้อย่างไรล่ะ
นักพรตผู้เฒ่าที่จริงเราอยากแค่ดูส่วนผสมยาเม็ดนี้น่ะคุณภาพไม่สำคัญเลย
งั้น รบกวนท่านด้วย
เสี่ยวจิวไม่ว่าแต่เท้าถามอะไรเจ้าจงตอบไปตามความจริงห้ามปิดบังเด็ดขาดเข้าใจไหม
ขอรับอาจารย์
ขอบคุณนักพรตผู้เฒ่า เจ้านำยาอายุวัฒนะไปส่ง ผ่านมือใครมาบ้างหรือไม่
ไม่เคยหลังจากปรุงยาเสร็จเพื่อรักษาพลังวิเศษอาจารย์จะนำมันใส่กล่องหยกแล้วค่อยมอบให้ข้าและข้าก็นำส่งคฤหาสน์ระหว่างทางมีข้าคนเดียวไม่มีคนอื่นสัมผัสยานี้แน่
แล้วคนที่รับยาเป็นฉู่กวางซ่าเองหรือคนอื่นจากคฤหาสน์กวางซ่า
ย่อมเป็นประมุขฉูเองยาห้ามแปดเปื้อนกลิ่นอายคนหากคนธรรมดาแตะต้องยาก็จะแปดเปื้อน จึงเป็นประมุขฉูที่มารับยาเองตลอด
หมายความว่าคนที่สัมผัสยามีเพียงนักพรตผู้เฒ่าเจ้ากับฉูกวางซ่า
ไม่คุณหนูหัวข้าเพียงส่งยาไม่เคยสัมผัสยาเลย
นักพรตน้อยจิ๋วเป็นผู้บำเพ็ญเซียนตอนไปส่งยาหรือเจ้าไม่เคยสงสัยยาอายุวัฒนะที่ทำคนเป็นเซียนได้มีลักษณะอย่างไร
ไม่กล้าปรุงยาอายุวัฒนะเสร็จอาจารย์ก็จะใส่มันลงในกล่องหยกเอง แล้วปิดผนึกด้วยโคลนไฟ พร้อมประทับตราส่วนตัว หากข้าแอบเปิดระหว่างทางต้องถูกจับได้แน่ ต่อให้ข้าอยากรู้ข้าก็ไม่กล้าทำหรอก
จากเขาชิงไถไปถึงคฤหาสน์กวางซ่าก็ไม่ใช่ใกล้ๆนักพรตน้อยจิ๋วไปส่งยาอย่างไร
เดินเท้าขอรับ
เดินเท้าเหรอ
ถูกต้อง ผู้เจ้าอาจไม่รู้ บำเพ็ญตบะคือรากฐานการฝึกบำเพ็ญของสำนักเซียนข้าดังนั้นศิษย์เขาชิงไถของข้าไม่ว่าจะไปที่ใดต้องเดินด้วยสองเท้าตัวเองทำเช่นนี้ก็เพื่อให้เราเซียนได้เห็นหัวใจที่ศรัทธาของเรา
เดินเท้าเหรอ ต้องเดินนานแค่ไหน
ยามอู่เป็นช่วงที่พลังหยางสูงสุด เป็นช่วงดีที่สุดในการเอายานี้ออกมาส่วนเสียวจิวต้องไปถึงยามสวีหยินหยางเปลี่ยนผ่านก่อนพระอาทิตย์ตกดินต้องนำยาอายุวัฒนะส่งถึงผู้ใช้ดังนั้นการเดินทางไปกลับจึงเป็นเส้นทางฝึกบำเพ็ญของเหล่าศิษย์
ทางยากลำบาก ระหว่างทางไม่มีที่พักอย่างนั้นเหรอ
ส่งยาค่อนข้างเร่งด่วนจะกล้าพักได้อย่างไร
เราไม่มีคำถามอะไรแล้ว ลำบากนักพรตผู้เฒ่านักพรตน้อยจิ๋วแล้ว